สวัสดีค่ะมาเจอกับสาวย่าพากินนะคะ วันนี้สาวย่าจะพามากินเอ้ยไม่ใช่ค่ะ จะพามาหาเห็ดนะคะ มาที่ทุ่งนาค่ะ นะคะมูวาซิมานหรือโบมานเนาะมากับ เด็กๆค่ะ สวัสดีหน่อยสิคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ วันนี้เด็กๆเขาจะพาไปหาเห็ดเข้าป่าแม่นบอ อ่ะไปค่ะอ่ะเริ่มต้นก่อน อ่า นี่ค่ะมา
น้องไม่มือ
ค่ะ อันนี้ก็คือเอาง่ายๆไปก็คือแบบ
เอานี่มา
ที่เถียงเราเลยแหละเถียงนาเราเลย
เราเห็นเห็ดแล้ว
เถียงนาแต่ว่าแปลกเห็ดเห็ดมันก็จะเป็นแบบ เห็ดโคนแต่ว่าโคนโคนไม่ใหญ่นะฮะเป็นแบบ อุ้ยใครมาเหยียบวะนะ <laughs> นะฮะไม่รู้จะหมานไม่หมานเอาเก็บสิพวกเรา
เอาเก็บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียมเสียมเสียม
เสียมสิเสียมเสียมอยู่ในรถ
เตรียมอยู่รถ
นี่นะคะอ่ะโอ้เป็นบ่เนาะเอาเด็กๆเอางัดอึบเอางัดเอาวืบเอาดึงค่ะ
เออ
โอ้นี่ โอ้ยแม่ มันนี่เอาพอแล้วเอาดึงสิคะดึงโอ้ย นี่ค่ะเด็กอุ้ยดูดิ
อาซุปเปอร์ไปไหนล่ะเขากินเห็ดกันเนี่ยโอ้
นี่ค่ะโอ้โหนี่นี่อือหือ นะ
แหมมะกุเทศเล็กนี่
บ่มี
ระหว่างทางไปหาเห็ดกันนะคะ ก็จะนี้ค่ะ อันนี้เป็นที่นาของเราเองเลยจ้ะ มี อันนี้คอกไก่ค่ะ
ไม่วางอันโคตกอันเอาไม้อันนั้นไว้ให้ต่อ เล่ไม้สิไม้
ก็อย่าไปตรงนั้นต่อห่างๆห่าง
นี่ค่ะ นี่ค่ะทาง อันนี้เป็นที่ของเราเองนะจ๊ะ ที่ของเราเองจ้า อยู่ไหนอะ
นั่นเลยบอลจะสอบ
อ๋อ อันนี้เขาทำเป็นแบบ เขาเลี้ยงต่อด้วยเหรอ นี่ค่ะ
บ่ได้เลี้ยงแล้วมันเกิด
ไหนแม่ โอ้โหมายาเจ้าชู้
ไปซื้อได้ใช่ไหมแม่
ได้นะ
เดินอย่าไปยุ่งมันแค่นั้นเอง อุ้ย ดอกเข็มป่า ไม่ โอ้ย นานแล้วไม่เห็นค่ะอันนี้ค่ะคุณ โอ้ย มาติงไก่กินได้เด้อคุณเจ้า โอ้ยนี่แก่แล้วค่ะ แก่แล้ว มาติงไก่ ภาษาไทยเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้คงไม่มีหรอกค่ะ นี่ค่ะ ไหนละลังมัน
นั่นแล้วจะไปเจอแล้วเจ๊ไหมนั่นนะ
แม่เจอมาปิ้งไก่เหรอ
ใช่ค่ะ
ขอกินหน่อย
ไม่มัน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 ยังไม่นี่ลูกมันเขาเรียกว่าอะไรมันแก่กระเล็ดแป๊ด
พี่บอก อันนี้มาปิ้งไก่ไหม
เห็ดพี่เบื่อ ว่าแมนค่ะ
บนมาปิ้งไก่ใช่ไหม
นะคะ ก็ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เห็ดไม่ได้อะไรก็คิดซะว่าพามาชม ที่นะคะ
มันสวยจัง
เอากระจายกันไป นี่เป็นที่ของเราเอง
กวาดรถกวาดก็บ่คือกับกวาด
เมื่อเช้านี้ก็ฝนตกนะคะดูก่อนไปเรื่อยๆก่อนที่
เห็นอะไรเนี่ย
อันนี้ที่ของของ ของคุณพ่อสาวย่าเองเด้อจุ๊เจ้า ไม่ได้ไปหาที่คนอื่นนะคะ ไม่เคยหากันเนาะแต่เมื่อเช้าเนาะ ฝนมันตกใช่ปะเนาะ ก็เลยอยากพามาดูกันก็คิดซะว่า สาวย่าพามาชมป่าเด้อทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่า คืออยากมาเฉยๆค่ะ สงสัยคงจะได้ สี่ดอก ห้าดอกกันแหละค่ะที่เถียงนานะ พวกเราหาเนี่ยค่ะ
เห็นพัดลมอยู่นะ
ค่ะก็คิดแต่ว่ามามาชมมาชมบรรยากาศเนาะดูค่ะ มาชมเป็นแบบ บรรยากาศบ้านนาของเราเนี่ยค่ะ เผื่อใครแวะมาเห็นเด้อ อาจจะเป็นคนต่างประเทศหรืออะไร แวะมาเห็นคลิปนี้คลิปบ้านๆนี่นะคะ นานๆ สาวย่าจะมา เอ่อ มาเที่ยวบ้านค่ะ
ไม่กี่เบื่อ
นี่ค่ะ
มันอ่อนๆ
อ่ะน้องเขยก็อยากมานะคะเขา ลองดูลองดูนะคะ นะคะ อันนี้
ก็อะไรวะ
เขาว่ากินได้ใช่ไหมคะ
ป๊าป๊า
เพราะว่าบ้านสาวย่าโบเคยกินค่ะ เนี่ยค่ะ สุดท้ายแล้วก็มีคน ไปหามาขายให้เราล่ะค่ะเราก็ซื้อเหมือนเดิมแต่อยากจะมาหาลองดูนะคะมาอีกอย่างหนึ่งก็มาดูที่นาของพ่อด้วย นะคะมามาปิ่นมาปิ่นเดี๋ยวชิโยนขึ้นกันเด้อตอนยังน้อยมักลิ้นแต่แท้ ปิ๊บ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 ทันหรือเปล่าไม่รู้
อุ้ยนอนขึ้นเนี่ย
นี่นะคะ เราเจอหมู่เห็ดค่ะ
ดูค่ะนอนขึ้นค่ะ
แต่
มันเปื่อย
เปื่อยแล้วค่ะเปื่อยเราก็ไม่เอาไม่เป็นไรเราแค่รู้
อันนี้ไฟยากันยุงด้วย
ไป นี่ค่ะ โอ้โหเด็ดโอ้โหนี่ค่ะ คือคือยังเด็กอยู่นะแต่เขาเปื่อยเนาะนี่นี่ยังตูมเอานี่ไงอันตี้นี่เนี่ยโอ้ยยังแข็งอยู่เลยเธอนี่แม่ลากมันยังนี่นี่นี่ นี่ เออเออเออนี่ มีเยอะอยู่มีเยอะได้ได้ได้เออได้ได้อยู่ค่ะนี่โอ้ยตีนแข็งขนาดเออเอออันตี้นี่ ไอ้ไอ้นี่ตี้นี่นี่เอ้ยนี่นี่สงสัยฝนมันโดนไงเนาะ เออนี่ นี่นี่ เออนี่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 ขายังแข็งอยู่คุณ อันนี้บอกด้วยนี่ นี่ ไม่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 นี่นี่จริงๆมันจูมอยู่เนี่ย เนี่ยนี่แม่เอาตูมๆนี่ก่อนเอาขามันไปกินก่อน เออนี่ นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะเนี่ยมันตูมแต่
เล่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 
แต่ว่าพอดีว่าเมื่อเช้านี่ฝนมันตกนะคะนี่ค่ะอู้เนี่ยพอได้พอได้พอได้อยู่ค่ะ โอเคโอเคพอได้อยู่ แต่ว่าเมื่อเช้านี้เขาเขา
อันนั้นก็ได้อยู่นะนานาเจ้านั่นแหละ
เมื่อเช้าเขาฝนตกไงคะดูค่ะ
นะคือว่าเอาซะ
นี่ค่ะมาจุ่มกันอยู่นี่นะคะ
เอา
นะคะ
คือบ่เก็บเอาซะ
เอาเก็บเอาเลยค่ะ
เก็บนี่โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ หัวมันค่ะ นี่ค่ะ
เอา บ่เอาอันนี้มันมึงจะเอาอย่างมัน
โอ้ย
นี่นี่
นี่ค่ะ นี่ป่าแตกครับ ป่าแตกครับ ป่าแตกครับ
นี่
ป่าแตก
เอาลงละเอาจิ้มเอาจิ้มเอา
จิ้มมาเลยจิ้มมาเลย
จิ้มมาเลย
นี่ครับ ป่าแตกแล้ว ป่าแตกแล้ว ได้ได้มานมานอยู่มานอยู่เจ้าพอได้อยู่ นี่นี่พอได้เออ นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ เริ่มละ เริ่มละ เริ่มเยอะละ นี่พอได้อเดชท่านนั้นอยู่นั่นละอยู่นั่นนะเออควยควยเออ
นายา
ครับ โอ้โห นี่ครับ